สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกมคุณป้าอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาช่วยเหลือป้าเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ด่านเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็เหลืออีกนิดเดียวแล้วทุกคนประมาณนี้ เดินมาในทะเลทรายโอ้ยเจอหมาป่าเอาไฟไปแล้วกันไปเลยหมาป่า ถอยไป <laughs> พอหมาป่ากลัวนี่เหมือนหมาบ้านเลย เราจะข้ามตรงนี้ไปยังไงนะครับ มีให้ใช้ไม้กับเชือกไม้ผมว่าไม่น่าได้ผลว่ะนะเอาเชือกดีกว่า ผมว่าน่าจะได้ผล เฮ้ยดูเอ้ยการทรงตัวดีเยี่ยม แล้วก็ลงบันไดมา เจอจระเข้เหรอเฮ้ยหิวว่ะทุกคนคุณป้าจะกินจระเข้เหรอครับ เอานี่เลยแทงเลยชวบ จระเข้เป็นไงบ้าง จระเข้โกรธเราต้องใช้เบ็ดแหละครับ <laughs> ใช้ใช้ใช้เบ็ดตกจระเข้เนี่ยนะ <laughs> อ่าใช้เบ็ดตกจระเข้แล้วกันอ๋อไม่ใช่ตกปลาที่อยู่ใกล้จระเข้ อ๋อก็นึกว่าแบบให้กินจระเข้ตกกระจายเบิดเดินต่อมาเลยครับแป๊บนึงทุกคนจะจำ ข้างในนี้มืดมากแต่มีระเบิด ที เอ็น ที อยู่เราจะไม่ใช้ไฟแช็กนะทุกคนเดี๋ยวมันจะระเบิดนะใช้ไฟส่องที่หัว เป็นหมวกไฟฉายนะครับ ใครจะไปใช้ไฟแช็กว่าถามจริง เออเฮ้ยมันเหมือนมันจะถล่มทุกคนเราจะทำไงดีเอาสกอตเทปปิดหรือว่าเอาค้อนทุบเอาสกอตเทปปิดแล้วกัน <laughs> ถล่มเหมือนเดิม ไหนลองเอาค้อนทุบซิว่าจะเป็นยังไง เอาค้อนทุบไปเลยครับ
ว้าว
เอาเฮ้ยได้เฉยวะ <laughs> โอ้โหซ่อมง่ายๆแบบนี้เลย ตอนนี้ทางเราโดนบล็อกด้วยหินนะครับเราจะใช้อะไรดีระหว่างระเบิดกับรถเข็นระเบิดดีกว่า รถเข็นไม่น่าเข็นได้ครับ เออนี่ไง <laughs> ต้องใช้รถเข็นแหละครับเออรถเข็นแล้วกันดู มาดูซิว่าเป็นยังไงโอ้โหรถเข็นชนหินปิวเลย เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะ ไปต่อกันเลยนะครับออกมาด้านนอกเจอคนป่านะครับเราจะใช้อะไรดีระหว่างไก่กับโล่เอาไก่แล้วกันยิงไก่เฮ้ยกระสุนไก่เอ้ยคนป่าแล้วหน้าตาเหมือนกันเลยฝาแฝดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะปลอมเป็นคนป่าแล้วกันเต้นด้วย เอาต้องใช้วิทยุแหละเปิดเพลงไหมตึงโจะตึงตึงโจะตึงตึงโจะตึงตึง ไอ้มีคนป่าตามมาเหมือนเดิมเราจะใช้ข้าวโพดหรือว่าใช้ไก่เอาเป็นไก่แล้วกันนะ บีบไป เกิดอะไรขึ้น โดนจับเราต้องใช้ข้าวโพดแหละ เอาไปกิน เฮ้ยฉันชอบข้าวโพดจังเลยโอ้โหแค่กินข้าวโพดก็มีความสุขเดินมาต่อกับคุณป้า อยู่ในเมืองคาวบอยแล้วดูทำไมรูปที่แบบโดนจับมันเป็นหน้าป้าวะเนี่ย <laughs> ป้าไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเราจะใช้เป็นหมวกคาวบอยหรือว่าถังกระถังแล้วกัน มองไม่เห็นด้วยนะ โอ้โหอย่ายิง ใช้เป็นตู้เซฟแล้วกัน เออ อันไหนที่มันไม่ควรเลือกเราควรเลือกไว้ก่อนนะครับเกมนี้มันไม่แน่นอนอยู่แล้ว เขาบล็อกทางไว้เอาเหล้าหรือว่าเป็นกล่องสมบัติกล่องสมบัติดีกว่า เอาไปให้สมบัติ โดนชกล้มไปเลยตอนที่สิบแปดผ่านแล้วนะครับ ป้าเดินมาไหนเนี่ยครับเฮ้ยเราจะทำยังไงกับป้าคนนี้ดีเอาใส่เสื้อแบบเจ้าสาวเลยหรือว่าจะใส่ชุดแบบสกปรกอะ โอ้โหหัวเราะเยาะด้วย ไม่มีเหมือนว่าเป็นหน้าตาดูโหดมากเราจะทำยังไงดีเอาเค้กไปกินไหมหรือว่านี่เค้กไม่น่าไหวว่ะเก็บขยะแล้วกัน เออทำตามไปเหมือนมาเป็นคนใช้ตอนนี้ <laughs> โอ้แล้วดูเขาเทน้ำในพื้นโอ้ยทำยังไงดีครับเนี่ยกระโดดข้ามหรือว่าจะเป่าเป่าดีกว่า ได้ไหม มีอะไรขึ้นมาหนอนเฮ้ยน่ากลัวว่ะทุกคน กระโดดข้ามไปเลย <laughs> เดินมาต่อหลังจากที่อยู่ในบ้านหลังนั้น เราจะต้องไปจากที่นี่ทำยังไงดีระหว่างมีอะไรวะเนี่ยฟักทองเอาฟักทองแล้วกันนะครับทุกคน เอ้ยอยู่ๆก็มีรถฟักทองมาให้เรา โอ้โห สุดยอดไปเลยเจออะไรรองเท้าเหรอนี่มันรองเท้าซินเดอเรลล่าหรือเปล่าใช่ไหมเราจะใช้อะไรดีระหว่างเอาค้อนทุบไปเลย <laughs> เอาใช้นี่คาถาเสกดีกว่า เออลองดู เฮ้ยทุกคนครับ แล้วก็มีโอ้ยได้เป็นเจ้าหญิงว่ะ เฮ้ย สุดยอดเลยทุกคนมีน้ำขวางนะเรียกแท็กซี่หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ดีเอาโทรศัพท์แล้วกัน เกิดอะไรขึ้น โทรหาอะไรครับเนี่ย ไม่มีรถไอ้นี่มารถฟักทองมาว่ะเออ โอ้โห อยู่ๆก็เป็นเจ้าหญิงมาที่ไหนวะเนี่ยทุกคน เฮ้ยมาเหมือนจะเป็นงานปาร์ตี้เราจะต้องทำตัวไงเอ่ย ตอนอยู่ไอ้นี้กินไก่หรือกินไวน์กินไก่แล้วกัน <laughs> กินไก่เสร็จปุ๊บมีคนมาหา <laughs> อุ้ยอร่อยจังเลยมาเต้นกับฉันได้ไหมนะเออตึ๊ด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 แล้วก็มีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมานะครับเขาจะทิ้งกล้วยแหละเอาเป็นแมงมุมแล้วกัน ไปวิ่งหนีไปเลยเอาเราล้มเฉยเอาไม่ผ่านเลยเอาต้องใช้ปืนเหรอปืนยิงไปเลยอ๋อยิงกล้วย นึกว่าจะยิงคนก็เลยไม่ใช้ โหเต้นกับเจ้าชายว่ะแปดแปดแปดคุณป้าคนนี้มาบอกว่าหมดเวลาแล้วอะโทรต่อแล้วกันต่อเวลาได้ไหม เอารถมารับเลยทุกคน ทำความสะอาดบ้านอยู่แล้วก็มีโอ้โหมาบ่นมาด่าทุกคนเอ้ยเราจะทำไงดีระหว่างใส่หูฟังกับเหมือนเป็นปิดปากคนนั้นหรือเปล่า <laughs> เอาปิดปากเข้าไปแล้วกัน เอออ้าวเฮ้ย <laughs> อ่ะหูฟังไปเลยดีกว่าไม่ฟังเว้ยบ่นไปเลยเอาแล้วก็มีใครมาอีกวะเนี่ยไอ้ป้านี่เลยเหรอไอ้ป้าคนนี้มาแกล้งนะทำความสะอาดพื้นเลย อะไรอะย้อนเวลาดีกว่า เออย้อนไปเลย <laughs> เฮ้ยเจ้าชายมาหาทุกคน เฮ้ยได้เป็นเจ้าหญิงอีกรอบนึงแล้วก็มีคนอิจฉาเราที่เราสวยใช่ไหม เราจะทำไงดีระหว่างกรรไกรหรือว่าเป็นอันนี้แล้วกันคืออะไรอู้มีอัศวินมาทุกคน เหมือนมาป้องกันเรานะครับ เอ้ย นี่แหละเจ้าหญิงที่แท้จริงตอนที่สิบเก้าจบไปแล้วนะครับผมคือคุณป้าเจอแต่เรื่องดีๆทุกคนได้เป็นเจ้าหญิงในวันนี้โอ้โหสุดยอด มาทุกคนเดินมาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะออกจากตรงนี้ยังไงวะเนี่ยทุกคนใช้เก้าอี้แล้วกัน เอ๊ะ กระโดดข้ามไปเลย <laughs> แล้วก็เดินมาเจอแอปเปิลตรงนี้ อยากกินเหรอใช้เป็นพายุหรือใช้ไม้อะใช้พายุแล้วกัน สั่นไหวแล้วก็มีแอปเปิลหล่นมานะครับ โอ้โห อร่อยจริงๆเลยแอปเปิลจากธรรมชาติ มีนี่มาเป็นเหมือนเป็นเชือกนะครับเราจะข้ามยังไงดีผมว่าเราต้องใช้ไม้ว่ะ เออใช้ไม้เดินข้ามแบบเนี้ย เอาไม่ได้เหรอเราต้องใช้หมีเหรอเอาหมีแล้วกันดูซิว่าหมีมันจะทำอะไรกับเราโอ้หมีไล่มา เรากลัวก็เลยวิ่งเลยข้ามแบบไม่รู้ไม่สนอะไรทั้งนั้น งูเหรอครับเนี่ย เราจะทำยังไงดีระหว่างใช้ที่กระโดดข้ามไปเลยล่ะอันแรกคือกระโดดข้ามมาใช่ไหมน่าจะกระโดดข้ามนะผมว่ากระโดดข้ามไปเลย แบว ข้ามได้ <laughs> เจอช้าง เราจะทำยังไงระหว่างนั่งเศร้ากับใช้เกาะเอาเป็นนั่งเศร้าดูแล้วกัน เอออ๋อไม่ใช่นั่งเศร้าคือไม่นั่งด้านล่าง เออ เป็นวิธีที่ดีนะครับ มาดูซิว่าอันสุดท้ายเราจะเลือกถูกหรือเปล่า เฮ้ยปล่อยฉันไปนะเว้ยมีระหว่างใช้ไฟกับกรรไกรนะครับเอาเป็นไฟเลยแล้วกันเผาเลย เราต้องใช้กรรไกรนะครับใช้กรรไกรไปเลยแล้วกันตัดออก เออก็ไม่น่าใช้ไฟเลยเมื่อกี้ <laughs> อากาศช่างสดใส บรรยากาศดีดีหิวน้ำจังเลยเราจะใช้หลอดหรือว่าอะไรดีเฮ้ยหลอดไม่น่าดูดน้ำนี้ได้นะมันจะสกปรกใช้กาน้ำแล้วกัน เออมาต้มกินดีกว่าอย่างนี้แหละปลอดภัย เออ เป็นความรู้ที่ดีกระโดดข้ามมานะครับเอ้ยอะไรอ่ะ เราจะทำยังไงดีให้ไอ้แพเนี่ยมันเลื่อนไปพัดลมแล้วกัน <laughs> โอ้ได้เฉยเอ้ยเจอจระเข้ตัวใหญ่โอ้โหเราจะทำยังไงระหว่างตกเบ็ดอะตกตกปลาแล้วกัน ตกปลา <laughs> เฮ้ยลุงมาแกล้งเราทำไมเนี่ยลุง โอ้โหไม่มีอะไรทำเลยไงวะ หลังจากที่เราผ่านจระเข้ตัวปลอมมา เฮ้ยติดไม้ว่ะ ใช้เป็นอะไรดีอันนี้คืออะไรอ่ะอันแรกอ่ะอันแรกแล้วก็เอ้ยอันสองเออกระโดดข้ามอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยไปได้เฉยว่ะ เฮ้ยนี่มันน้ำตก เอาลูกโป่งดิลูกโป่งลอยเลย วู้ผ่านไม่ได้เว้ย เจอโหเจอแต่อุปสรรคป้านี่ไปทำบุญบ้างนะป้า เราใช้นกแล้วกัน นกมาจิกมันไปไปผ่านฉลุยว่าด่านนี้เออ ตอนยี่สิบผ่านแล้วนะครับผมทุกคนไปกันต่อเลยดีกว่าโอ้ยอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเออนั่นดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีหุ่นยนต์มาหาเราเฉยเลยเราจะใช้อะไรดีระหว่างอ่ะสเก็ตบอร์ดไปเลยแล้วกัน กระโดด <laughs> คุณป้าเนี่ยเก่งนะเออแต่ละอย่างโอ้ย มันหันมาหาเรา เราใช้อะไรดีครับเป็นตะข่ายแล้วกัน เออ แจ๋วแหววทุกคน นี่มันอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ปะเนี่ยมีอะไรช่วยไหมเอาไงดีเอาทุบมันเลยแล้วกัน เรียบร้อยผ่านไหมเอ้ยผ่านว่ะเอ้ยไม่มีพลาดโอ้ยเรามีคู่หูแล้วเหรอตอนเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเจ๊จะติดไฟ <laughs> เราจะทำไงดีระหว่างใช้ที่พ่นไฟเอที่ดับไฟนะครับกับน้ำ ใช้น้ำแล้วกันราดไปเลย ช็อต <laughs> เราจะใช้เป็นที่พ่นนี้แล้วกันเออ ดับไฟไปเลยโอเคกลับมาใช้งานได้ปกติ เอ้ยตอนนี้เรามีคู่หูแล้วเนี่ยโอ้โห ทำไมซุ่มซ่ามอย่างวะเนี่ย <laughs> เตะบอลไปเลยเตะอัดไปเลย เออ เอ้ามีปัญหานะโอ้โหไปซื้อใหม่เถอะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเราทำไงดีครับระหว่างใช้ถุงมือแล้วกันเช็ค เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดไฟฟ้านะครับ อ๋ออันนี้เหมือนเป็นแลบของเขาใช่ไหม เออว่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ นี่มันคือเครื่องอะไรเนี่ยเอาอะไรดี กระถางต้นไม้แล้วกัน โอ้โห ทำให้ต้นไม้โตกลายเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามเอ้ย อุ้ยต้นไม้กินคนเราทำอะไรเอาพริกไทยไปแล้วกัน ได้ไหม โอ้โห <laughs> โอเคเอาผ้าปิดปาก ไม่ใช่ผ้าปิดปากผ้าปิดแผลที่ปิดแผลเออพลาสเตอร์ใช่ไหม เอ้ยในแลบคุณมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ยเราใช้ไฟเผาหรือว่าใช้เครื่องนี้ดีเอาเครื่องนี้แล้วกัน เออย่อส่วนไปเลยครับ กลายเป็นป้าจิ๋วไปแล้วตอนนี้เดินมาต่อเลยโอ้โหแลบยาวมาก มีนี่ขวางทางไว้เราจะใช้อะไรดีระหว่างใช้พริกกับขวานเอาพริกเลยแล้วกัน กินพริกแล้วก็พ่นไฟใช่ไหม เออได้ไหมเออฉลาด มีหลุมว่ะทุกคน ใช้หนูแล้วมั้ยเนี่ยหนูกัดปะเนี่ย แต่หนูนี่มันดูเหมือนจะไม่กัดนะมันดูเหมือนเป็นหนูใจดีเอาลูกโป่งแล้วกัน ได้ไหม ก็คือต้องหนูใช่ไหมโอเคหนูก็หนู อ๋อให้หนูมาวิ่งเพื่อเปิดประตู <laughs> นึกว่าหนูกัด หุ่นยนต์นี่แล้วเราจะใช้อะไรดีเอาเครื่องนี่เลยแล้วกันบิน เราต้องใช้นี่แหละรีโมท อ่าบังคับเลยแล้วกันฮัลโหลพิซซ่ามาส่งหน่อย อ๋อโทรหาคุณนักวิทยาศาสตร์นะครับมาทำลาย นี่เป็นหุ่นของคุณใช่ไหมคุณนักวิทยาศาสตร์ หุ่นคุณจะมาทำลายฉันนะด่านยี่สิบเอ็ดผ่านแล้วนะทุกคน เฮ้ยนี่เราอยู่ในดินแดนไหนวะเนี่ยทำไมมันแบบมีกระต่ายที่แบบยืนตัวใหญ่มากกระต่ายนี่เหมือนเดินเหมือนคนเลยเราจะทำอะไรดีระหว่างอันนี้มันจับเขาไม่เอากิ่งไม้แล้วกัน ปลอมตัวใช่ไหม เออ เขาไม่เห็นฉันด้วยเว้ย เขาจะไปไหนวะน่ะเราใช้นี่ละกันผ้าคลุมพลางตัว <laughs> ยังไม่เห็นนะ <laughs> อ๋อเราเหมือนเราสอดแนมตามเขาไป เราจะใช้ปลอมเป็นรูปปั้นแล้วกัน ก็ยัง <laughs> ไม่มีใครเนียนเท่าป้ายแล้วบนโลกใบเนี้ย เฮ้ยเขาเหมือนเขาเห็นเราเขาเข้าไปในต้นไม้เราจะเข้าไปไงดีอ่าเดินมานี่ไป มาขยิง เราต้องโดดไปเลย ดึงเข้าไป <laughs> แล้วตอนนี้เราเข้ามาในลำต้นไม้แล้วนะครับช่วยด้วย ใช้ล่ม ได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะเอาเฮ้ย ตกอีกแล้วใช้อะไรดีที่นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มไว้นั่งใช่ไหม เออ ถ้าใช้หมวกกันน็อกคงจะไม่ได้เอานี่คือบ้านเขาเหรอครับเนี่ยมิสเตอร์แรบบิทรอก่อนสิ เขาไปไหนอีกวะน่ะเราจะทำอะไรดีกินเห็ดแดงเหรอเห็ดแดงนี่มันทำให้ตัวใหญ่ใช่ไหมอ่ะเห็ดเขียวแล้วกันให้ตัวเล็ก โอ้โหทฤษฎีสุดยอด กินไป แล้วก็เดินมาในอุ้ยมันเล็กหมดเลยทุกคนมดยักษ์นี่หว่าเราจะทำอะไรดีกระทืบคงไม่ได้ใช้ยาพ่นไปแล้วกันเอาให้มันใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ากระทืบเหรออ๋อคือมีตีนคนมาไม่ใช่ตีนเรา แล้วเราก็เดินมาจะข้ามไปยังไงดีโอ้โห นี่ป้าว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมเอาตัวใหญ่สิครับ แล้วก็เดินข้ามเอาแบบง่ายๆสรุปคือมิสเตอร์แรบบิทเขาจะไปไหนวะเนี่ย โอ้ยนี่มันการ์ดเหรอ เป็นเหมือนทหารการ์ดนะครับ จะใช้พัดลมหรือว่าใช้กรรไกรกรรไกรตัดแล้วกัน ตัดไปเลย เฮ้ย โดนต้องใช้พัดลมเหรอ พัดเข้าไปแล้วป่ะ <laughs> ล้มเลย เออเขาเป็นการ์ดอะนะ โอ้โหนี่มันหนอน เราจะใช้มีดอันนี้แล้วกัน คืออะไรครับเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วนกอะไรของนกเนี่ยอู้ อยู่ๆก็มาเอาเครื่องนี่ออกไปจากเราหนอนยักษ์เราต้องใช้มีด อ๋อมันเหมือนมันดูดพิษตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตัดสายพิษไปเลย เออว่ะฉลาดดี โอ้ยใครวะเนี่ยเราจะทำไงดีครับระหว่างใช้กรงหรือว่าใช้ใช้กรงแล้วกันคืออะไรอ่ะ อ่าเราต้องใช้ไอ้นี่ใช่ไหมโอเค คืออะไรเหมือนกระดองเต่า <laughs> แล้วก็เดินไปต่อ ตอนยี่สิบสองผ่านแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ด่านเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณสักนิดหนึ่งทุกคน สรุปคือ part นี้ก็เล่นไม่จบอีกแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันยาวเกินนะ เห็นคลิปสั้นๆนี่คือไม่ใช่อะไรคือตัดเยอะนะครับ มันจะมีช่วงที่แบบว่าเราต้องแบบไปเล่นใหม่เงี้ยเวลาเราเล่นพลาดเราต้องเริ่มเล่นใหม่แต่ต้นอะไรเงี้ย มันก็เลยจะเสียเวลาตรงนั้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจรูปปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิก ขั้นต่ำสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผม ไปแล้วทุกคน